สวัสดีทุกท่านที่ดูทาง YouTube นะครับ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของ ชุดปั๊มออโต้ลูปของ ตระกูลซูซูกินะครับ RC พวกอะไรอย่างงี้นะครับ ผมสั่งมาจากแอปส้มมา ราคา จุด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 แล้วกันนะครับ ไม่ถึงพันแล้วกันนะครับ ง่ายดี ก็เลยเอามารีวิวกันให้ดู ยังไม่ได้ลองใส่ โอ้ ทำไมซีลมันเป็นอย่างนี้เนี่ย แต่คงไม่เป็นไรมั้งขอบมันแปลกๆ อะไรเนี่ย โอ้เสื้อมัน อัดเข้าหยับ ก็โดยรวมก็ โอเคอยู่นะครับ ยังไม่ได้ลองใส่จริง ก็เอามาฝากกันดูนะครับ